สวัสดีนะครับ อยู่กับช่องฟินX2เกาะสมุยนะครับ ผมหนังน้องฟินนะครับ ผมจะมารีวิวหนังตะลุงกันนะครับ ผม รูปหนังตะลุงมาครับ มีรูปตัวตลกอะไรมากมายนะครับ ผม รูปแรกนะครับ ผม เป็นรูปพระฤาษีสีดำนะครับ ผม นะครับ ซื้อมาจากงานที่เขาเล่นหนังตะลุงนะครับ ต่อไปเป็นพระฤาษีสีทองนะครับ ผม ที่แม่ผมซื้อให้นะครับ ราคา 210 บาทนะครับ ผม นะครับผม ต่อไปนะครับ เป็นรูปพระอิศวรทรงโคนะครับ อันนี้นะครับ ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับ ผม เป็นพระอิศวรทรงโคตัวเก่านะครับ ผม เป็นตัวเล็กนะครับ ผม นะ ก็งอแล้วนะครับ ผม ต่อไปอันนี้เป็นพระอิศวรทรงโคนะครับ ผม ที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ผม เป็นพระอิศวรทรงโคที่ซื้อมาจากงานประชันหนังตะลุงที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ผม ราคา 250 บาท ต่อไปรูปหน้าบทนะครับ ผม ปลายหน้าบท แล้วลูกจะไหว้ยูทูบเบอร์ที่แอบจูบกันทุกคน ไปแล้วดีหวาลิ้นผมผิดเมีย ไปนะครับผม ต่อครับ ต่อไปเริ่มเป็นตัวตลกแล้วนะครับผม แต่ผมจะทำเสียงไม่ค่อยได้นะครับ บางตัว เพราะว่าผมเพิ่งหัดใหม่นะครับผม อันนี้นะครับผม ชื่อว่านายสีแก้วนะครับผม สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ดูยูทูบฟินX2เกาะสมุย ทุกคนเลยนะครับผม ผมนายแก้วนะครับผม นามสกุลแก้วแตก สวัสดีครับ ไปก่อนเลยนะครับ ต่อไป ตัวต่อไปจะเป็นลุงเท่งนะครับผม นี่นะครับ ลุงเท่ง ซื้อมาในราคาเมื่อกี้ สีแก้วนั้นน่าจะประมาณ 200 กว่านะครับ 250 มั้ง ต่อไปตัวลุงเท่งนะครับผม ลุงเท่งซื้อมาจากตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นะครับ ราคา 120 นะครับผม สวัสดีครับ ผมนายเท่งครับผม นายเท่ง เพืองสุบรรณ ไปก่อนนะครับ ต่อไปนายเท่งต้องคู่กับนายหนูนุ้ยนะครับผม อันนี้ตานุ้ยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นตานุ้ยนะครับผม สวัสดีครับ ผมตาหนูนุ้ยนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เราซื้อมาประมาณราคา 120 เหมือนกัน จากตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นะครับผม ต่อไปเจ้าเมืองนะครับผม